สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถ Fortuner นะครับว่ามีกี่คันนะครับ ก็อันนี้เป็นรถที่เตรียมปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขึ้นมาตั้งโชว์นะก็ รถนะครับก็จะมีตัว Fortuner 2.4 นะครับขับ 4 ปี 20 โฉม Legender คันนี้นะครับ ก็ไมล์หลักร้อยโลนะครับ ประมาณ 600 กว่าโล นะครับ เป็นรถที่จอดอยู่บนโชว์รูม เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในกันก่อนนะครับ เล็กน้อย เบาะสภาพดีหมดนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับ เลขไมล์ก็ 600 กว่าโลนะครับ 682 กิโลเมตรนะครับ นี่ สภาพรถเดิมๆนะครับ เป็นรถที่จอดอยู่บนโชว์รูม ด้านหลังก็จะเป็นตัว 2.8 ขับ 4 นะครับ สีขาวแบบนี้ นะเลขไมล์ก็ หลักร้อยเท่านั้นนะครับ หลักร้อยกิโลเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถของเจ้านายนะครับ แต่ว่าเราก็ขายด้วยนะ ก็ คันนี้ก็แต่งออฟโรดมาเต็มนะครับ คันนี้ผมยังไม่ทราบราคานะ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะไป ขอราคามาให้นะครับนะก็แต่งเต็มนะครับคันนี้ ถัดมาก็จะเป็นโฉมปี 16 ปี 17 นะครับ ไล่เรียงกันมาเลยนะ นี่ 2.8 ก็มีตรงนี้อีกคันหนึ่งนะครับ Legender นะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของโฉมปี 16 ถึงปี 18 นะครับ 16 ถึง 18 นะ ก็ เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถทุกคันนะครับ เป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะครับ ก็มาจากหน่วยงานออมสินบ้าง หน่วยงานอาคเนย์บ้างนะครับ ข้อดีของเขาก็คือถึงแม้จะเลขไมล์เนี่ยมันจะไมล์เยอะใช่ไหม แต่ว่า เขามีการ maintenance ตลอดนะครับ อย่างโฉมปี 16 ถึง 18 พวกนี้ก็จะไมล์ประมาณหลักแสนนะครับ แต่ว่าสภาพรถเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับมา รับชมกันที่ตัวรถจริงๆนะครับ เพราะว่า Fortuner เนี่ยเรามีให้เลือกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่ยังไม่ได้เก็บงานอยู่ด้านหลังก็อีกเพียบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูในส่วนของคันที่เก็บงานแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ราคานะครับโฉมนี้ก็อยู่ที่ 869,000 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ นี่สีขาวนะครับ แต่ว่าคันนี้รอปล่อยแล้วมีเจ้าของแล้วนะครับ นอกจาก Fortuner นะครับรถครอบครัวเราก็มีอีกนะ ไม่ว่าจะเป็น Mu X นะครับ หรือ พวกแบรนด์ Mitsubishi อะไรนี้เราก็มีนะครับ วันนี้จะเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับโฉมหน้าแชมป์ Mu X ก็มีนะครับ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ